การตั้งคำถามต่อรัฐบาลถึงการทดสอบการระบายน้ำนะครับในขณะที่คลองลาดพร้าวนั้นยังไม่พร้อมเป็นการโยนความผิดเป็นเป็นการโยนความรับผิดชอบให้พ้นตัวนะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นสูตรสำเร็จของพรรคประชาธิปัตย์นะครับคุณบุรพาเล็กล้นงามทีมข่าว ดี เอ็น เอ็น มีรายงานครับ
การที่รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กรณ์ จาติกวณิชโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า ได้ไปตรวจสภาพคลองลาดพร้าวพบว่าที่คุณปลอดประสบรับผิดชอบกับคลองนี้ท่านยังไม่ได้ทำอะไรเลยการบุกรุกยังเหมือนเดิมการลอกคลองยังไม่ได้ดำเนินการ จึงเป็นคำถามว่าจะทดลองปล่อยน้ำทำไม ถือเป็นความพยายามดิสเครดิตนายปลอดประสบสุรัสวดีประธานคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยหรือกบอ.โดยเป็นการตั้งข้อสงสัยถึงการทดสอบระบบระบายน้ำที่จะมีขึ้นในวันที่เจ็ดกันยายนนี้ที่คลองลาดพร้าวว่าจะดำเนินการไปเพื่ออะไรในเมื่อยังไม่ได้ขุดลอกคูคลอง สมมุติว่าการสำรวจพื้นที่ของนายกรตรงกับข้อเท็จจริงคือยังไม่มีการบริหารจัดการคลองลาดพร้าวซึ่งอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออก ผู้ที่นายกรต้องตั้งคำถามไม่น่าจะเป็นนายปลอดประสบซึ่งเป็นตัวแทนจากรัฐบาล แต่ต้องเป็นหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่ากทมในฐานะเจ้าของพื้นที่ การกระทำของนายกรจึงเสมือนเป็นความพยายามปกปิดความจริงบางอย่าง ความจริงที่ว่าคือความไม่พร้อมรับมือน้ำท่วมของกทมภายใต้การบริหารงานของพรรคประชาธิปัตย์ และความไม่พร้อมของกทมน่าจะเป็นสาเหตุหลักให้คนของพรรคประชาธิปัตย์นำโดยนายธีรชนมโนมัยพิบูลรองผู้ว่ากทมต้องออกมาคัดค้านการทดสอบระบบระบายน้ำของรัฐบาลอย่างหัวชนฝา เพราะถ้าถึงวันทดสอบแล้วการระบายน้ำไม่คล่องตัวผู้ที่ต้องถูกตำหนิคงหนีไม่พ้นกทมและพรรคประชาธิปัตย์ แต่การปัดความรับผิดชอบที่นายกรนำมาใช้ดูจะเป็นวิธีการที่ง่ายและขาดความรับผิดชอบจนเกินไป และไม่สมราคาของผู้ที่ต้องการเป็นผู้นำพรรคประชาธิปัตย์คนต่อไป บูรพาเล็กล้วนงามทีมข่าว ดี เอ็น เอ็น รายงาน